พิพครับ พิพไปเร็วไปเล่นปลาหมึกแล้วลูกปลาหมึก พิพครับ <laughs> ปลาหมึกอยู่นู่นไปเลย ไปเราเดินไปปลาหมึกปลาหมึก มานี่เร็วมาเร็ว มาแล้วลูก มาแล้วพี่พิพ พิพครับ พิพครับ นู่นนู่นไงลูกปลาหมึกปลาหมึกอยู่นู่นนะมาปลาหมึกนี่เร็ว มานั่งปลาหมึกแล้ว อ่ะไม่ได้นะคะของคนอื่น ปลาหมึกอยู่ไหนลูกปลาหมึก ไม่เอาไม่เคลียร์ลูก